สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ธีรรัตน์ชี้ เจ็ด ปีประยุทธ์เปล่าประโยชน์ เชื่อถ้ายิ่งลักษณ์ยังอยู่ ประชาชนไม่ต้องลอยคอสวดมนต์ไล่น้ำท่วม นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สสกรุงเทพ พรรคเพื่อไทย โพสต์ภาพและข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า เห็นด้วยกับผู้ที่กล่าวว่า หากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ถูกยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประชาชนก็ไม่ต้องมาลอยคอสวดมนต์ไล่น้ำท่วมแบบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร มีโครงการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง โดยนำผลการศึกษาน้ำท่วมในอดีตก่อนเข้ารับตำแหน่ง และน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาวางระบบและการจัดการ เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำมาระดมสมองร่วมกัน จนสำเร็จออกมาเป็นแผนดำเนินการ หลังเข้ารับตำแหน่งเพียงหนึ่งปีเท่านั้น เพราะทราบดีว่าปัญหาน้ำเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขให้ประชาชน โดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำสวนนา แต่เสียดายที่โครงการไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ เพราะมีการยึดอำนาจรัฐบาลนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ไทยต้องประสบปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งรุนแรง สลับกันอยู่ทุกปี และวิธีการที่รัฐบาลใช้แก้ปัญหาก็คือ รับบริจาคเพื่อไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัย หรือการใช้ภาษีของประชาชนแจกเงินผู้ลงทะเบียนทันไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเลย เจ็ด ปีที่พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งติดต่อกันยาวนาน ที่จะทำให้โครงการเร่งด่วนสำเร็จได้ แต่กลับเป็น เจ็ด ปีที่สูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ สร้างแต่ความถดถอยให้ประเทศ และความชอกช้ำให้ประชาชน อนุทินยันนายก คืนอำนาจรัฐมนตรีไม่มีผล ทำงานฟังคำสั่งหัวหน้ารัฐบาลอยู่แล้ว ที่กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์กรณีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศเรื่อง ยกเลิกการกำหนดอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรี ตามกฎหมาย เป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีว่า ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุเป็นการมอบอำนาจคืนกับรัฐมนตรีนั้น นัยยะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรต่าง เพราะในทางปฏิบัติเราก็ยังทำงานกันอยู่แล้ว และทำอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม ที่ผ่านมา นายกก็ไม่เคยลวงลูก ไม่เคยก้าวก่ายอะไร มีอะไรก็สั่งการมา ทางกระทรวงสาธารณสุขก็สนอง จึงไม่มีความจำเป็นที่ไปนั่งดูว่าอำนาจอยู่กับใคร ถือเป็นอำนาจของรัฐบาล หัวหน้ารัฐบาลมีอำนาจอยู่แล้ว อย่างไรก็ต้องฟังหัวหน้ารัฐบาล นายอนุทินกล่าว ส่วนข้อกังวล เรื่องที่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงขึ้นในภาคใต้ การประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อควบคุมป้องกันโรคก็ไม่ได้มีปัญหา สาธารณสุขไปสั่ง หรือขอความช่วยเหลือหน่วยงานอื่นๆไม่ได้ เพราะปัจจุบันสบคและพรกฉุกเฉินยังอยู่ ยังไม่ได้ใช้พรกแก้ไขพรบโรคติดต่อ เพียงแต่กฎหมายกลับมาอยู่ตามกระทรวงต่างๆ ไม่ใช่แค่สาธารณสุขอย่างเดียว โดยนายกสั่งการผ่านรัฐมนตรี เราก็ปฏิบัติตามคำบัญชาท่านอยู่แล้ว และไม่ได้มีอะไรต้องกังวล ที่ผ่านมาต่อให้อำนาจอยู่ที่นายก ท่านก็ไม่เคยสั่งการอะไรตรงมาที่กระทรวง ก็ใช้อำนาจรัฐมนตรีอยู่ ท่านฟังรัฐมนตรีอยู่ตลอด นายอนุทินกล่าว ณัฐวุฒิ รำลึก สิบห้า ปี ลุงนวมทอง นักสู้คนจริง ขับแท็กซี่ชนรถถัง ต้านรัฐประหาร วันครบรอบ สิบห้า ปี นายนวมทองไพรวัลย์ หรือลุงนวมทอง อดีตพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขับรถแท็กซี่ชนรถถัง เพื่อประท้วงการทำรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า จนได้รับบาดเจ็บ ก่อนจะผูกคอกับราวสะพานลอยบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต หน้าสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สี่เก้า โดยเขียนจดหมายลาตายระบุว่า ต้องการลบคำสบประมาทของพันเอกอัครทิพโรจน์ รองโฆษกคณะรัฐประหารที่ว่า ไม่มีใครมีอุดมการณ์มากขนาดยอมพลีชีพได้ ล่าสุด นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำคนเสื้อแดง อดีตเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ ได้โพสต์ข้อความรำลึก สิบห้า ปี การจากไปของลุงนวมทองโดยระบุว่า ผมพูดไว้หลายวาระว่าตั้งแต่ สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถ้าจะหาวีรบุรุษตัวจริงหนึ่งคนที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย สำหรับผมคือนวมทองไพรวัลย์ สามสิบ กันยา สี่เก้า เขาขับแท็กซี่คู่ชีพ พุ่งชนรถถังต้านรัฐประหาร หลังจากนั้นกระทำการอัตวินิบาตกรรม ยืนยันอุดมการณ์ประชาธิปไตย รำลึกคารวะ นวมทองไพรวัลย์ ไม่ใช่คนใหญ่คนโตแต่เป็นคนจริง นอกจากนี้ยังมีประชาชนร่วมทวิตข้อความเพื่อรำลึกวันครบรอบ สิบห้า ปี ของลุงนวมทองที่ขับรถชนรถถัง สิบห้า ปีแล้วของวันนี้ นวมทองไพรวัลย์ขับแท็กซี่พุ่งชนรถถัง ณ บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า เพื่อต่อต้านการยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณชินวัตร นำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และอีกหนึ่งเดือนต่อมาเขาได้ฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอใต้สะพานลอยถนนวิภาวดีรังสิต วันนี้เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปี เราจะมาระลึกถึงลุงนวมทองไพรวัลย์ แท็กซี่ผู้กล้าที่ยอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อการต่อสู้แห่งประชาธิปไตย จนกลายเป็นตำนาน วันนี้เมื่อ สิบห้า ปีก่อน เป็นวันที่เขาได้แสดงสปิริตด้วยการขับแท็กซี่พุ่งชนรถถัง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความไม่เกรงกลัวต่อเผด็จการ พิธายกพลบุกเชียงใหม่ เปิดตัวผู้สมัครสส ประกาศขอเป็นผู้แทน ส่งต่ออนาคตให้ลูกหลาน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนางสาวสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรค นายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลกเขตหนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภาคเหนือ ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประชุมหารือกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ และตัวแทนผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กลุ่มภาคเหนือตอนบน เพื่อรับทราบข้อคิดเห็นและข้อเสนอ และนโยบายจากทีมจังหวัด โดยมีนางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพู ว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่ เขตหนึ่ง นางสาวการณิกจันทดา ว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่ เขตแปด นายภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ ว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตสอง เข้าร่วมประชุม และถือเป็นการเปิดตัวผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เป็นครั้งแรก จากนั้นได้ร่วมรับฟังปัญหาของนักศึกษาริมอ่างแก้ว บริเวณมหาลัยเชียงใหม่ เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนักศึกษาในช่วงโควิด สิบเก้า นายพิธากล่าวว่า ดีใจที่ตนได้กลับมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกครั้ง ตนรู้สึกเสียดายที่อนาคตและความฝันของนักศึกษา ถูกขโมยไปจากมาตรการของภาครัฐที่ไม่ชัดเจน และจากการที่ตนได้เข้าไปนั่งในคณะกรรมาธิการบริหารงบประมาณ หกห้า พบว่ากำไรของมหาลัยจำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งมากพอกับอนาคตในการทำให้นักศึกษาได้รับคุณภาพเทียบกับภาษีที่ต้องจ่าย หากตนได้เป็นรัฐบาล จะบริหารจัดการในสองประเด็นคือ วัคซีนที่มีคุณภาพ และการตรวจแบบ เอ ที เค ที่ได้คุณภาพ เพื่อให้นักศึกษาได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ได้ใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ได้สนุกสมวัยตามที่ควรจะเป็น ไม่ใช่แบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ เห็นหรือยังว่าผู้บริหารที่มีความสามารถและมีวิสัยทัศน์ที่ดี มันเห็นได้ชัดจากการบริหารประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ที่จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะนักศึกษาในฐานะอนาคตของประเทศ เราจะทำอย่างไรเพื่อส่งต่ออนาคตที่ดีที่มีคุณภาพให้กับพวกเขาเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลปฏิบัติมาเสมอ เราเข้ามาเป็นผู้แทนของประชาชน เพื่อที่จะส่งต่ออนาคตที่ดีให้ลูกหลานของเรา ผมขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคในตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า พอดี และในวันที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ ผมอภิปรายครั้งแรกในสภาผู้แทนราษฎร ผมเจอปัญหาต่อสู้ความฝันของตัวเองทุกวันทุกเช้า นี่คือสิ่งที่ผมมายืนณจุดนี้ ที่มีความหวังในการเห็นประเทศมันดีขึ้นกว่านี้ เป็นผู้แทนของพวกคุณทุกคน ในการเข้ามาเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกคุณ แทนพวกน้องๆ เพื่อมอบอนาคตที่ดีให้กับพวกคุณทุกคน นายพิธากล่าว ขณะที่นางสาวสิริกัญญากล่าวว่า มาตรการของรัฐที่ไม่ชัดเจน ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกภาคส่วน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว รวมไปถึงคุณภาพชีวิตของประชาชน สิ่งสำคัญในด้านการศึกษาที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งวัคซีนมีส่วนสำคัญต่อการคลายล็อกและแก้ปัญหา หากเรามีการกระจายวัคซีนอย่างทั่วถึง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ